นิทานธรรมเรื่อง ไม่ฆ่าต้องบวช เรียบเรียงโดยเจริญธรรมวิจิตร พระภิกษุรูปนั้นอายุประมาณ30ปีเศษเพิ่งบวชได้ยังไม่ทันถึงพรรษามีความประสงค์จะบวชไม่สึกทั้งที่มีบุตรและภรรยา ก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระ ภรรยาเห็นมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นคือกลางคืนท่านนอนไม่หลับมักเห็นนั่งอยู่คนเดียวจนดึกถามว่าทำไมไม่นอนก็ไม่ตอบ เหตุการณ์เป็นดังนี้เรื่อยมาจนเป็นที่ผิดสงสัยของภรรยาและบุตรส่วนความลึกๆในใจนั้นไม่มีใครทราบ เพราะมันไม่มีอะไรไปกระทุ้งหัวใจท่านต้องให้เป็นอยู่เช่นนั้นท่านบอกกับภรรยาในวันหนึ่งว่า จะขอบวชเป็นพระสัก3 เดือนแล้วก็จะสึกภรรยาก็อนุญาตแต่พอบวชแล้วกลับคิดจะไม่สึก เนื่องจากถ้าสึกออกมาเหตุการณ์มันจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิมอาจได้ฆ่าคนตายก็เป็นได้สิ่งลึกๆที่ซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจถาวรมิได้แพร่งพรายให้ใครรู้เลยสู้อดทนต่อความขมขื่นมาโดยตลอดภายในกุฏิหลังนั้นพระภิกษุถาวรนั่งสมาธิสงบนิ่งอยู่ธูปที่จุดไว้ใหม่ๆควันลอยขึ้นสู่เบื้องบนเป็นเส้นตรงเทียนซึ่งปักอยู่ในเชิงเทียนมีเปลวไฟสั่นระริกพระภิกษุถาวรลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อสมาธิถูกถอดถอนแล้วหลับตาลงไปใหม่โดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ จิตค่อยๆสงบนิ่งลงไปอีกโดยผ่านคณิกะสมาธิไปสู่อุปจารสมาธิแต่ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปถึงอัปปนาสมาธิได้เพราะสมาธิถอดถอนออกมาอีกเนื่องจากมีนิมิตเข้ามาเกี่ยวข้อง คืนนั้นทั้งคืนแม้พระภิกษุถาวรจะใช้อุบายทำอย่างไรก็บังคับจิตให้สงบลงไม่ได้ พอจิตจะสงบดิ่งลงสู่อัปปนาสมาธินิมิตก็เกิดขึ้นในลักษณะเดิม แล้วสมาธิก็ถอนออกอยู่เช่นนั้นเสมอไปอากาศในคืนนั้นค่อนข้างจะหนาวมีฝนตกปรอยๆเพราะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน หน้าต่างบานนั้นยังเปิดอ้าอยู่มองเห็นบริเวณภายใต้ร่มต้นมะม่วงหน้ากุฏิดำมืดมีหิ่งห้อยส่งแสงวับวับแวมแวมอยู่ทั่วไป เสียงเหล่าแมลงหวีดร้องระงมไปทั่วคล้ายกับพวกมันจะส่งเสียงโอดครวญว่าเกิดมาเป็นแมลงนั้นมันเดือดร้อนเหลือประมาณทุกทั้งกายทุกทั้งใจจากเสียงระงมของแมลงที่ร้องอยู่นั้นมันสะท้อนเข้าไปในอารมณ์ลึกๆของพระภิกษุถาวรทำให้หวนคิดไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อแม่ของถาวรถึงแก่กรรมถาวรยังเป็นเด็กอายุประมาณ3 ขวบถาวรเป็นบุตรคนเดียวของแม่ครั้นแม่ถึงแก่กรรมลงพ่อก็แก้ปัญหาชีวิตด้วยการดื่มสุราอย่างหามรุ่งหามค่ำกลายเป็นคนซัดเซพเนจรเร่ร่อนไปไม่มีหลักแหล่งเป็นเหตุให้ถาวรต้องตกเป็นภาระของน้าชายรับเอาไปอุปการะเลี้ยงดู ชีวิตในลักษณะเดียวกันกับถาวรนี้พอที่จะมีให้เห็นอยู่ทั่วไปเมื่อขาดแม่และพ่อช่วยตัวเองไม่ได้ หากไม่มีใครยื่นมือเข้ามาอุปการะเขาเหล่านั้นก็จะกลายไปเป็นเด็กเร่ร่อนและทำให้เขาเหล่านี้กลายไปเป็นหนามของสังคมในที่สุด เดชะบุญถาวรไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะมีน้าชายยื่นมือเข้ามาให้การอุปการะไว้ ภาพเก่าๆในสมัยที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ผุดขึ้นมาให้เห็นถาวรเคยวิ่งเล่นไปรอบๆบ้านมีแม่เดินตามไปด้วยมันเป็นความสุขของเด็กๆที่อยู่ใกล้ชิดกับแม่เช่นนั้นบริเวณบ้านแห่งนั้นกว้างขวางเพราะตาได้ทิ้งที่ดินผืนนั้นไว้ให้แม่กับน้าชายเพียง2 คนน้าชายใจดียกที่แห่งนั้นให้แม่ทั้งหมด แม่จึงได้ครอบครองที่แห่งนั้นแต่เพียงผู้เดียว แม่เคยบอกว่าจะรักษาที่ดินผืนนี้ไว้ให้ถาวรถาวรเป็นเด็กจึงไม่รู้เรื่องราวในสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้ให้ความสนใจเพียงแต่ฟังแม่พูดไปเรื่อยๆ ถาวรนึกถึงคำที่แม่พูดในครั้งนั้นได้ก็เมื่อถาวรมีครอบครัวแล้วต้องออกมาสู่โลกตกอยู่ภายใต้อิทธิพลแห่งความกดดันของสภาวะธรรมตามลำพัง ถาวรเริ่มรู้ว่าตนกำลังหวนกลับไปคิดในสิ่งที่ตนกำลังจะดับมันอยู่จิตมันฟุ้งขึ้นมาอย่างรุนแรงอีกจึงกำหนดจิตให้สงบแล้วหลับตาลงใหม่ยังคงใช้คำภาวนาว่าพุทโธอยู่อีก ท้องฟ้าเริ่มสางพระภิกษุถาวรถอนออกจากสมาธิเตรียมตัวจะออกไปบิณฑบาตเดินไปตักน้ำในตุ่มขึ้นมาล้างหน้า น้ำล้างหน้าที่ไหลลงมาลาดแก้มทั้งสองข้างไม่ผิดอะไรกับน้ำตาของพ่อที่ร้องไห้คร่ำครวญในวันจากไปของแม่ความคิดนี้หวนเข้ามากระทุ้งจิตของพระภิกษุถาวรให้กระเจิงออกไปอีก พระภิกษุถาวรเดินบิณฑบาตผ่านบ้านเหล่านั้นมาตามลำพังเพียงรูปเดียวข้าวร้อนๆที่อยู่ในบาตรทำให้บาตรร้อนจนแทบจะอุ้มบาตรไว้ไม่ได้จึงรั้งจีวรเข้ามารองรับที่ก้นบาตรไว้พอคลายร้อนไปได้บ้าง ญาติโยมที่ใส่บาตรเห็นพระภิกษุถาวรสงบเสงี่ยมไม่พูดคุยเดินก้มหน้ารับบาตรไปเรื่อยๆ ก็คิดกันว่าพระรูปนี้ท่านเคร่งครัดดี ต่างก็พากันสรรเสริญแต่หามีใครรู้ว่าที่พระภิกษุถาวรต้องทำอย่างนั้นเพราะความกดดันแห่งสภาวะธรรมเป็นตัวกำหนด พระภิกษุถาวรเดินลัดเลาะไปตามรั้วกฐินที่ตนปลูกไว้ในอดีต ผ่านเข้าไปในบ้านของตนเพื่อรับบิณฑบาตจากภรรยาเช่นเคยพระภิกษุถาวรยืนสงบนิ่งอยู่หน้าบ้าน เมื่อเห็นภรรยาอุ้มขันข้าวเดินลงบันไดมา มองเห็นบุตรน้อยที่มีอายุเพียง4 ขวบยืนเกาะลูกกรงบันไดโหนตัวไปมาทำให้จิตฟุ้งขึ้นมาอีกนึกถึงภาพในอดีตที่ตนเคยมีความอบอุ่นอยู่กับมารดา เมื่อตนออกบวชไปเสียแล้วลูกและภรรยาก็คงขาดความอบอุ่นเหมือนเมื่อตอนที่ตนขาดพ่อและแม่เมื่อคิดดังนี้แล้วน้ำตาก็ไหล ถนอมศรีผู้เป็นภรรยาบรรจงทัพพีตักข้าวในขันขึ้นจะใส่บาตรหันไปมองเห็นพระภิกษุถาวรผู้เป็นสามีร้องไห้เธอก็พลอยร้องไห้ตามไปด้วยแต่การร้องไห้ของพระภิกษุถาวรกับการร้องไห้ของนางถนอมศรีเกิดจากอารมณ์ที่ต่างกัน พระภิกษุถาวรตักข้าวในบาตรลงสู่จานหันไปดูแกงในถ้วยที่ภรรยาถวายมาพระภิกษุถาวรฉันได้2-3 คำก็หยุดฉันเพราะมันตื้นตันหัวใจที่ภาพต่างๆในอดีตมันตามมาหลอกหลอน เหมือนมันเป็นวิบากกรรมในอดีตตามมาเยาะเย้ย เสียงคนขึ้นบันไดมาพระภิกษุถาวรหันไปดูก็เห็นนางถนอมศรีจูงแขนบุตรมาด้วย ความตื้นตันในใจยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น กราบหลวงพ่อสิลูก นางถนอมศรีพูดพร้อมกับจับมือบุตรขึ้นประนมมือแล้วดุลหลังบุตรให้กราบลง นางถนอมศรีกราบพระภิกษุถาวรลงอย่างช้าๆแล้วถามพระภิกษุถาวรว่า หลวงพี่ร้องไห้ทำไม พระภิกษุถาวรไม่ตอบเบือนหน้าหนีน้ำตาไหลลงมาลาดแก้มเป็นทางลงมาอีกนางถนอมศรีไม่ทราบสาเหตุที่พระภิกษุถาวรทำไมจึงร้องไห้นางจึงถามเซ้าซี้อยู่เป็นนานพระภิกษุถาวรจึงพูดขึ้นอย่างช้าๆว่าที่หลวงพี่มาบวช พระภิกษุถาวรพูดได้เพียงเท่านี้ก็ร้องไห้โฮออกมาสะอึกสะอื้นให้นางถนอมศรีก็พลอยร้องไห้ตามไปอีก ถนอมศรี พระภิกษุถาวรพูดกับภรรยานางถนอมศรีเงยหน้าขึ้นมาทั้งน้ำตานองใบหน้า เหตุที่พี่บวชเธอไม่รู้พี่ไม่ได้บอก พระภิกษุถาวรยกชายจีวรขึ้นเช็ดน้ำตา พี่บอกแต่เพียงว่าจะขอบวชสัก3 เดือนเธอก็อนุญาต แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในลึกๆพี่ไม่ได้บอกให้รู้ เสียงลมพัดระฆังที่ห้อยอยู่หน้าระเบียงพระอุโบสถกระทบกันดังกริ้งกรังทำให้บรรยากาศในช่วงนั้นวังเวง ความสงบเงียบเกิดขึ้นอีกเมื่อพระภิกษุถาวรเบือนหน้าไปทางอื่น เพราะน้ำตาเริ่มไหลรินออกมาอีก พระภิกษุหนุ่มยกมือขึ้นทาบอกเหมือนจะกดอารมณ์แค้นให้จมลง ความทุกข์ได้หมักหมมในหัวใจพี่มานานแล้วไม่เคยบอกให้เธอรู้หากบอกเธอก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย นางถนอมศรีก้มหน้าอุ้มลูกน้อยไว้บนตักมือก็ลูบศีรษะลูกน้อยไปมาด้วยความสงสารที่ลูกต้องมาขาดความอบอุ่นจากผู้เป็นพ่อ บ้านที่เราอยู่นั้นเป็นสมบัติของตาที่มอบไว้ให้แม่ พระภิกษุถาวรเล่าถึงความหลังนางถนอมศรีมองหน้าพระภิกษุด้วยความสงสัย เพราะท่านกล่าวถึงเรื่องบ้านไม่น่าจะเดือดร้อน ภิกษุหนุ่มเอามือเคาะกระดานพื้นและพูดขึ้นว่า บริเวณบ้านแห่งนั้นแต่เดิมทีกว้างขวางกว่านี้มากนัก พอแม่ตายลงพี่ยังเป็นเด็กน้าชายนำเอาพี่ไปเลี้ยงไว้พอโตมาเราได้แต่งงานกัน ภิกษุหนุ่มพูดยังไม่ทันจบก็ร้องไห้ขึ้นอีก เมื่อเป็นดังนี้นางถนอมศรีก็ยังไม่ทราบสาเหตุอยู่ดีเพราะตั้งแต่อยู่ร่วมกันมาก็อยู่กันอย่างปกติสุขไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนางจึงนั่งนิ่งรอฟัง สวนมะพร้าวหลังบ้านนั้นตาปลูกไว้5 ไร่ตาบอกแม่ว่าปลูกเอาไว้ให้พี่แต่ไอ้คนข้างบ้านมันโกงเอาไปหมดตอนที่แม่ตายพ่อก็หนีไปอยู่ที่อื่น จากคำบอกเล่านางถนอมศรีเริ่มพอจะรู้ถึงสาเหตุที่สามีขอบวช เมื่อไม่นานมานี้พี่ไปขอคืนมันก็ท้าให้พี่ไปฟ้องเอาครั้นไปหารือเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้มันก็เหลือทางอยู่สายเดียวที่จะเดินคือฆ่ามันเสีย เรื่องราวที่ซ่อนเร้นดำมืดในอดีตมานานได้กระจ่างขึ้นนางถนอมศรีเริ่มเข้าใจถูกต้องขึ้น คนทุกคนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันได้รับความคุ้มครองไม่เท่ากันนางถนอมศรีคิดผู้เสียเปรียบคือคนซื่อสัตย์ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนและจีรังเกิดมาแล้วก็ดับไป พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาไตรสรณคมเป็นที่พึ่งนางถนอมศรีกราบลงแทบเท้าของพระภิกษุถาวร จากวันนั้นทั้งพระภิกษุถาวรและนางถนอมศรีก็หายออกไปจากหมู่บ้านแห่งนั้นโดยไม่คิดที่จะกลับคืนมาอีกได้ยกที่ดินที่เหลือทั้งหมดให้กับวัดปัจจุบันพระภิกษุถาวรกับนางถนอมศรีเป็นสุขทุกข์ได้ดับลงหมดสิ้นหากท่านผู้ใดพบเห็นมีพระภิกษุเดินธุดงค์โดยมีแม่ชีเดินธุดงค์ตามไปด้วยอย่าเพิ่งไปติเตียนว่าท่านละเมิดพระวินัย พระภิกษุรูปนั้นอาจจะเป็นพระภิกษุถาวรกับแม่ชีถนอมศรีผู้ยากไร้หนีร้อนไปพึ่งเย็นเข้าก็ได้ นิทานธรรมเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าความสุขในสวรรค์ เรียบเรียงโดยพระเทพวิสุทธิกวี ความสุขในสวรรค์ทุกชั้นเป็นความสุขที่เหนือความสุขในโลกมนุษย์มากเพราะบุญบารมีและสภาพความเป็นอยู่ของเทพพยดาทุกองค์ล้วนแต่เป็นทิพย์ทั้งสิ้น เมื่ออุบัติบนสวรรค์ชั้นนั้นๆก็ไม่ต้องเกิดในครรภ์เหมือนมนุษย์โดยจะเกิดผุดขึ้นทันทีที่เรียกกันว่าโอปาติกกำเนิดมีรูปร่างใหญ่โตและสวยงามมากแม้จะอยู่บนสวรรค์นานเพียงไรก็มีรูปร่างหนุ่มสาวเหมือนอายุ 15-16 ปีมีเวลาตายหรือจุติก็ไม่ต้องทิ้งร่างซากศพไว้เหมือนมนุษย์แต่ร่างกายนั้นได้หายไปเลยไม่ต้องทุกข์ทรมานในเวลาตายอาหารการกินปราสาทที่อยู่เครื่องใช้ราชรถและอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆล้วนแต่เป็นทิพย์ไม่ต้องหาซื้อเหมือนโลกมนุษย์เพราะเกิดแล้วด้วยอำนาจบุญบารมีของเทพพยดานั้นๆหรือหากต้องการสิ่งใดก็สามารถเนรมิตเองได้หรือให้เทพพยดาอื่นๆเนรมิตให้ไม่ต้องทุกข์ยากเดือดร้อนเรื่องการครองชีพหรือการเป็นอยู่เหมือนมนุษย์โลก ในสวรรค์ทุกชั้นมีแต่ความสุขสนุกสบายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีการลักการขโมยไม่มีคุกไม่มีความยากจนซ้ำอายุก็ยืนมาก และจะมีอายุยืนยิ่งขึ้นเมื่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงๆขึ้นไป เทพเจ้าทุกองค์ล้วนมีทิพยอำนาจเหาะเหินไปในอากาศได้อย่างรวดเร็ว ต้องการไปที่ใดก็สะดวกไม่ติดขัดเพียงพริบตาเดียวก็ถึงสถานที่ต้องการแล้วและมีอำนาจแปลงกายได้คือต้องการให้เป็นมนุษย์หรือมีรูปร่างอย่างไรก็ได้เพราะมีทิพยอำนาจเทพทุกองค์มีร่างกายสวยงามมากมีรัศมีในตัวทั้งปราสาทวิมานทั้งเครื่องใช้ทุกอย่างก็สวยงามมากแต่ความสวยงามและรัศมีไม่เท่ากันถ้ามีบุญมากมีศักดิ์มากหรือเกิดในเทวโลกที่สูงมากก็ยิ่งมีความสวยงามมากและรัศมีมาก ในเทวโลกทุกชั้นเทพเจ้าทุกองค์ไม่ต้องทำงานให้ยุ่งยากเหมือนโลกมนุษย์และมีเวลาว่างมากจึงมักไปชวนสวนสวรรค์อันรื่นรมกันเป็นเวลานานๆหรือตลอดทั้งวัน เทวดาชั้นนั้นชอบเล่นเพราะคำว่าเทพหรือเทวะแปลว่าผู้เล่น เพราะไม่ต้องคอยเดือดร้อนเรื่องความเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนมี หรือเสวยอยู่บนสวรรค์ล้วนแต่เป็นผลของบุญบารมีที่ตนเคยทำไว้ทั้งสิ้น รวมความว่าเทพเจ้าทุกองค์ล้วนบริโภคหรือเสวยเบญจกามคุณทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันเป็นทิพย์อยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นๆคือล้วนแต่เสวยความสุขกันทั้งสิ้น แต่จะได้รับความสุขนานเพียงใดหรือเสวยมากน้อยเพียงใดข้อนี้ขึ้นอยู่กับบุญที่ผู้นั้นได้ทำไว้ คือถ้าทำบุญไว้มากก็ย่อมได้รับความสุขมากและเป็นเวลานานแต่ถ้าทำบุญไว้น้อยก็ย่อมได้รับความสุขน้อยและอยู่ในสวรรค์ไม่นานเหมือนคนทั่วไปที่มีเงินน้อยก็หาความสุขได้น้อยและใช้ได้ไม่นานนัก แล้วก็ต้องจุติจากเทวโลกชั้นนั้นๆ ไปเกิดในภูมิอื่นตามยถากรรมของตน ความสุขในสวรรค์นั้นเมื่อเทียบกับความสุขในโลกมนุษย์แล้วเทียบกันไม่ได้เลย ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในภาลบัณฑิตสูตรตอนที่หนึ่งที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นบัณฑิตนั้นประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาและทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อจะกล่าวถึงสุคติ ซึ่งเขาพูดหมายถึงสวรรค์นั่นเองพึงกล่าวได้ว่าเป็นสถานที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจโดยส่วนเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้แม้จะเปรียบอุปมาถึงความสุขในสวรรค์ก็ไม่ใช่จะทำได้ง่ายเลย ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงหยิบแผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าฝ่ามือแล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนแผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าฝ่ามือ ที่เราถืออยู่นี้กับภูเขาสิเนรุอย่างไหนจะใหญ่กว่ากัน ภิกษุทั้งหลายถวายทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นหินย่อมย่อมขนาดที่พระองค์ทรงถืออยู่นี้เล็กนิดเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาหลวงหิมพานต์แล้วย่อมไม่ถึงแม้การนับไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยวย่อมไม่ถึงแม้การเปรียบเทียบกันได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เช่นเดียวกันภิกษุทั้งหลายพระเจ้าจักรพรรดินี้ ทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการความสำริด4อย่าง ย่อมเสวยสุขสมนัตอันมีสิ่งประกอบนั้น คือสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ7ประการเป็นเหตุได้สุขและสมนัตนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับความสุขอันเป็นทิพย์แล้วย่อมไม่เข้าถึงแม้การนับย่อมไม่เข้าถึงส่วนแห่งเสี้ยวย่อมไม่เข้าถึงแม้การเปรียบเทียบกันได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนเป็นบัณฑิตนั้นแลถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราวในการไหนๆโดยล่วงไปเป็นเวลานาน ก็ย่อมเกิดในตระกูลสูงคือสกุลกษัตริย์มหาศาลหรือสกุลพราหมณ์มหาศาลหรือสกุลคฤหบดีมหาศาล อีกประการหนึ่งข้อปฏิบัติหรือปฏิปทาที่ทำให้คนไปเกิดในสวรรค์ก็ด้วยการให้ทานและการรักษาศีล ดังที่กล่าวไว้ในทานสูตร วิทัตสูตรและปุญญกิริยาวัตถุสูตรดังที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสไว้ในสาเลยยกสูตรว่าให้ประพฤติกุศลกรรมบท10คือประพฤติสุจริตทางกาย3คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ประพฤติวจีสุจริต4คือไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดและไม่พูดเพ้อเจ้อ และประพฤติมโนสุจริต3คือไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขาไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ฉะนั้นผู้ใดประพฤติกุศลกรรมบททั้ง10ประการก็พึงทราบเถิดว่า ผู้นั้นกำลังเดินทางไปสู่สวรรค์ ผู้ที่ทำกรรมดีไว้ด้วยการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น ซึ่งเป็นทางนำคนไปบังเกิดในแดนสวรรค์ก่อนที่ผู้นั้นจะตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดาในเทวโลกนั้นย่อมมีเหตุการณ์อันแสดงว่าผู้นั้นตกไปเกิดในสวงสวรรค์แน่ๆปรากฏขึ้นแก่เขาอย่างชัดเจน ในมรณาสันนวิถี คือวิถีจิตใกล้ตายหรือจะเรียกว่าเป็นการฝันครั้งสุดท้ายของคนนั้นๆก็ได้โดยมีอารมณ์3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏแก่เขาคือ 1. กรรมารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศล คือทำให้ตนเองเห็นอารมณ์ของกุศลกรรมที่ตนเองเคยทำไว้เช่นบริจาคทานเคยบวชพระเคยขุดสระสร้างศาลาสร้างสะพานเคยรักษาศีลห้าหรือศีลอุโบสถ หรือคนเคยทำอะไรไว้พอถึงขณะที่ตนจะสิ้นใจจากไป ในขณะนี้จะปรากฏเป็นภาพตัวเองกำลังทำกุศลกรรมนั้นๆอย่างชัดเจน ทำให้เกิดความเบิกบานชุ่มชื่นในกรรมารมณ์อันดีงามเหล่านั้นก็จะชักนำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งตามพลังแห่งกรรมดีที่ตนได้ทำไว้ 2. กรรมนิมิตอารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศล คือทำให้ผู้นั้นได้เห็นด้วยจิตใจอุปกรณ์เครื่องมือแห่งการสร้างกุศลกรรมเช่นถ้าตนเคยสร้างกุฏิโบสถ์วิหารโรงพยาบาลเป็นต้น สิ่งก่อสร้างต่างๆเหล่านั้นก็จะมาปรากฏให้เห็น หรือตนเคยทอดกฐินเคยบวชพระเคยทอดผ้าป่า ก็จะเห็นเครื่องทายทานที่ตนถวายทานไว้หรือให้เห็นเครื่องสักการะบูชามีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น เครื่องอุปกรณ์ในการทำกุศลกรรมเหล่านี้จะมาปรากฏให้เห็นในมโนทวารแล้วจิตก็ยึดเหนี่ยวเอาเป็นอารมณ์แล้วก็ดับลง ก่อนจะนำตรงไปอุบัติในสวรรค์ชั้นนั้นๆ 3 คตินิมิตอารมณ์ฝ่ายกุศลคือทำให้เห็นนิมิตต่างๆอันบ่งบอกถึงภูมิสวรรค์ที่ตนไปเกิด หลังจากที่ตนได้ตายจากมนุษยโลกไปแล้วซึ่งปรากฏรวดเร็วมากในขณะนั้นเองเช่นปรากฏเห็นเป็นเทพบุตรเทพธิดาในแดนสวรรค์ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีก็เห็นเป็นทิพยวิมานปราสาทและสวนสวรรค์อันรื่นรมอันตนไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีก็เห็นเป็นที่นั่งที่นอนอันเป็นสิริสวยงามปรากฏในทิพยวิมานซึ่งล้วนแล้วไปด้วยรัตนเงินและทองประการต่างๆบางทีก็ให้ปรากฏเห็นเป็นเทพบุตรพากันนั่งรถทิพย์จากสวรรค์ชั้นนั้นๆมาชวนตนให้ไปอยู่ด้วย ภาพนิมิตสวรรค์เหล่านี้ย่อมปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในมโนทวารของผู้ที่กำลังใกล้จะตาย ซึ่งทำให้ผู้สั่งสมบุญกุศลไว้มีจิตใจสงบผ่องใสสมนัตถ้ามีผู้สังเกตก็จะรู้ได้ว่าเขาหลับตาตายอย่างสงบซึ่งเขาจะพบสุคติในไม่ช้าเพราะนิมิตเช่นนี้บอกให้รู้ว่าเขาผู้นั้นจะไปเกิดในสวรรค์อย่างแน่นอนแต่เขาจะไปบังเกิดเป็นเทพยดาในสวรรค์ชั้นไหนและเสวยทิพยสมบัตินานเท่าไรข้อนี้ขึ้นอยู่กับกุศลกรรมที่เขาเคยทำไว้ พระพุทธศาสนายืนยันสุคติโลกสวรรค์ว่ามีอยู่อย่างแน่นอน ดังปรากฏหลักฐานเป็นอันมากทางพระพุทธศาสนาดังได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้